วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทบาทของ Playmaker ในพรีเมียร์ลีกยุคนี้กัน เรามีสถิติจากฤดูกาล 2024-2025 เต็ม ๆ เลย บวกกับ4นัดแรกของซีซั่นปัจจุบัน 25-26 โฟกัสหลักๆ ก็ 4 ทีมใหญ่ลิเวอร์พูล แมนยู เชลซี แล้วก็แมนซิตี้ครับผม ภารกิจเราวันนี้ก็คือมาทำความเข้าใจกันว่าบทบาท Playmaker เนี่ยมันเปลี่ยนไปยังไงบ้าง แล้วใครเด่นๆ ตอนเนี้ย
ใช่ค่ะ ข้อมูลน่าสนใจมากเลย โดยเฉพาะแบบว่าพอเห็นตัวเลขโหดๆของโมซาลาห์หรือว่าการสร้างโอกาสที่มันเยอะมากๆของบรูโน่ แฟร์นันเดสเนี่ย มันบอกอะไรเราได้เยอะเหมือนกันนะ เกี่ยวกับ Playmaker ยุคใหม่ๆเนี่ยค่ะ
งั้นเรามาเริ่มตรงนี้เลยไหมครับ นิยามคำว่า Playmaker คือมันไม่ใช่แค่ตำแหน่งเบอร์ 10 แบบเดิมๆ หลังกองหน้าแล้วใช่ปะครับ
จะดูสถิติพื้นฐานอย่างประตู assist หรือว่า G plus A รวมกัน แล้วก็ดูพวกการสร้างโอกาสยิงทั้งหมดหรือ chances created กับการจ่ายบอลจังหวะสำคัญ key passes ด้วย แต่ตัวที่สำคัญมาก ๆ อีกตัวก็คือ expected assist หรือ XA เนี่ยแหละค่ะ
อธิบาย XA เพิ่มอีกนิดได้ไหมครับ มันต่างจากพวก key passes หรือ chances created ยังไงครับ
Chances created กับ key passes เนี่ยมันบอกแค่จำนวนครั้งใช่ไหมคะ แต่ XA มันบอกคุณภาพของโอกาสนั้นๆ ค่ะ ก็คือมันประเมินว่าการจ่ายบอลจังหวะนั้นๆ มีโอกาสเป็น assist มากแค่ไหน โดยไม่ต้องสนว่าเพื่อนจะยิงเข้าไหม ถ้า XA สูงๆ ก็แปลว่าโอกาสที่สร้างเนี่ยมันอันตรายจริง ๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แต่ว่ามันก็อาจจะมีมุมที่ XA จับไม่ได้หรือเปล่าครับ อย่างพวกการมองเห็นช่องจ่ายที่แบบเหนือความคาดหมายมากๆอะไรแบบเนี้ย
ความแบบว่าอัจฉริยะเพียวๆ ในจังหวะนั้นได้ทั้งหมด แต่ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดที่เรามีตอนนี้แล้วล่ะค่ะ ในการประเมินคุณภาพการสร้างเกม
โอเค ชัดเจนครับ งั้นเราลองมาดูผู้เล่นแต่ละคนกันเลยดีกว่าว่าสะท้อนมิติไหนบ้าง เริ่มที่ลิเวอร์พูลก่อนเลย โมซาลาห์ฤดูกาล 24-25 นี่มันเหลือเชื่อจริง ๆ นะครับ คว้าทั้ง Golden Boot ยิงไป 29 ลูก แล้วก็ Playmaker Award อีก 18 Assist คนแรกเลยนี่นา แถมได้ PFA ที่เพื่อนโหวตให้ แล้วก็ EA Sports อีกโอ้โห G plus A รวม 47 ครั้งนี่มันระดับประวัติศาสตร์
ใช่ค่ะ ที่น่าทึ่งมาก ๆ คือ assist จริง 18 ครั้งของเขาเนี่ย มันสูงกว่าค่า XA ที่ประมาณ 9.65 เยอะมาก ซึ่งมันก็บอกได้ว่าเพื่อนร่วมทีมเขาคมจริง ๆ ค่ะ จบสกอร์กันได้ดีสุด ๆ พอรวมกับ 4 นัดแรกของซีซั่นนี้ ที่ยิงไป 2 จ่าย 1 ใช่ไหมคะ ยอดรวม 2 ฤดูกาลล่าสุดของซาลาห์ก็คือ 50 G plus A มาจาก 31 ประตู 19 assist แค่ 42 นัดเองนะ
โหดมากครับ การที่ Assist จริงมันสูงกว่า XA เยอะขนาดนี้
นอกจากเพื่อนคมแล้ว มันบอกได้ไหมครับว่าโอกาสที่ซาลาห์สร้างเนี่ย ถึง XA ไม่ได้สูงสุดในลีก แต่มันเป็นโอกาสที่แบบเปลี่ยนเป็นประตูได้ง่ายในระบบของลิเวอร์พูลเอง
ก็เป็นไปได้ค่ะ อาจจะเป็นส่วนผสมกันทั้งเพื่อนคม ทั้งรูปแบบการเล่นที่มันเอื้อ ส่วนดาวรุ่งอย่างฟลอเรียนวิชแม้สี่นัดแรกจะยังไม่มีประตูหรือแอสซิสต์แต่ก็สร้างโอกาสไป 8 ครั้ง XA ประมาณ 0.40 ก็ถือว่ามีแววดีนะคะ
ครับขยับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบ้างบรูโน่ เฟอร์นันเดสนี่คือหัวใจเกมรุกของทีมชัดๆ เลย ฤดูกาล 2425 นำโด่งเรื่องสร้างโอกาสเลย 91 ครั้ง Key Passes ก็ 81 ครั้ง ยิง 8 จ่าย 10
แต่ก็น่าสังเกตนะคะ สร้างโอกาสเยอะขนาดนั้น รวม 2 ซีซั่นล่าสุดนี่ 105 ครั้งเข้าไปแล้ว แต่ยอดแอสซิสต์รวมจริง ๆ แค่ 10 ครั้งเอง มันอาจจะสะท้อนปัญหาการจบสกอร์ของเพื่อนร่วมทีมหรือเปล่า ต้นซีซั่นนี้ 4 นัดก็เพิ่งยิงไปลูกเดียว ยังไม่มีแอสซิสต์แต่สร้างโอกาสไปแล้ว 14 ครั้งนะ รวมๆแล้ว 2 ฤดูกาลบรูโน่มี 19 G plus A ค่ะ 9 ประตู 10 แอสซิสต์จาก 40 นัด
ครับผม ต่อด้วยเชลซีเลย โคลพาลเมอร์นี่ก็โดดเด่นมาก ซีซั่นก่อน 15 ประตู 8 แอสซิสต์แล้วเรื่องสร้างโอกาสก็ไม่เบาเลย เป็นรองแค่บรูโน่กับซาลาห์เอง สร้างโอกาส 89 ครั้ง Key Passes 78 ครั้ง XA ก็สูง 9.47 เรียกว่าเป็น Playmaker ที่อันตรายรอบด้านทั้งยิงทั้งจ่ายเลยนะเนี่ย
ใช่เลยค่ะ เริ่มซีซั่นนี้ก็ยิงไปแล้ว 1 ประตูจาก 2 นัด รวมๆ 2 ซีซั่นพาลเมอร์มีส่วนร่วมไป 24 G plus A แล้วค่ะ 16 ประตู 8 แอสซิสต์จาก 39 นัด ไม่แพ้เอนโซเฟอร์นันเดสเลยนะคะ ที่ก็สำคัญเหมือนกัน ซีซั่นก่อนก็ 6 ประตู 7 แอสซิสต์สร้างโอกาสไป 79 ครั้ง แล้วเริ่มต้นซีซั่นนี้ก็ดีเลย 4 นัดยิง 2 จ่าย 1 มีจุดโทษลูก 1 ทำให้ยอดรวมของเอนโซอยู่ที่ 16 G plus A ค่ะ 8 ประตู 8 แอสซิสต์จาก 40 นัด เท่าๆบรูโน่เลย
สุดท้ายครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ดูจะเน้นระบบทีมมากกว่าตัวบุคคลหรือเปล่าครับ
ถูกต้องค่ะซิตี้เนี่ย ความสร้างสรรค์มันกระจายไปทั่วทีมจริง ๆ แต่ถ้าให้ชี้เป็นคนๆ ฟิลโฟเดนจะออกแนวเน้นทำเองยิงเองมากกว่า ซีซั่น 24-25 ก็ 7 ประตู 2 แอสซิสต์ซีซั่นนี้ก็ยิงไปแล้ว 1 ลูก รวมๆก็ 10 G plus A ค่ะ 8 ประตู 2 แอสซิสต์จาก 30 นัด จะต่างจากอิลไคกุนโดกัน ที่กลับมาซีซั่น 24-25 ก็ทำไป 5 ประตู 8 แอสซิสต์กุนโดกันจะเน้นคุมเกม สร้างเกมจากแนวลึกมากกว่า ซีซั่นนี้เพิ่งลงนัดเดียว ยังไม่มีประตูหรือแอสซิสต์รวม 2 ซีซั่นกุนโดกันก็ 13 G plus A ค่ะ 5 ประตู 8 แอสซิสต์จาก 55 นัด
พอฟังข้อมูลทั้ง 4 ทีมแล้ว เห็นภาพชัดเลยครับว่า แต่ละคนมีจุดเด่น มีสไตล์การเป็น Playmaker ที่ต่างกันจริง ๆ นะครับ
ใช่เลยค่ะ ถ้าดูที่ผลลัพธ์สุดท้าย G plus A เนี่ย ซาลาห์คือที่สุดจริง ๆ 50 ครั้ง แต่ถ้าดูที่ปริมาณการสร้างโอกาส บรูโน่นี่คือเครื่องจักรเลย 105 chances created ส่วนพาลเมอร์กับเอนโซก็เหมือนเป็นคู่หูที่แบกเกมรุกเชลซีตอนนี้ แล้วแมนซิตี้ก็คือพลังของระบบจริง ๆ มันโชว์ให้เห็นความหลากหลายมาก ๆ ของบทบาทนี้ในปัจจุบันค่ะ
ชัดเจนมากครับคือ นิยามคำว่า Playmaker ที่ดีที่สุด มันอาจจะไม่มีคำตอบเดียวแล้วจริง ๆ ขึ้นอยู่กับว่าทีมต้องการอะไร บริบทเป็นยังไง ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ และนั่นก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะคะว่า จากสไตล์ที่มันหลากหลายที่เราเห็นเนี่ย ทั้งแบบจอมทำลายสถิติ แบบเครื่องจักรสร้างโอกาส แบบฟันเฟืองในระบบ หรือแบบดาวรุ่งที่ต้องพัฒนาต่อ วิวัฒนาการขั้นต่อไปของบทบาท Playmaker ในพรีเมียร์ลีกมันจะเป็นยังไงต่อ ทักษะแบบไหนที่จะยิ่งสำคัญมากขึ้นไปอีกในอนาคต ก็น่าติดตามดูจริง ๆ ค่ะ